เข้าเลยอ๋อวิดีโอไม่ได้ อันนี้ขอไวหน่อยเนาะเพราะว่าคล่องละ นี่ครับเขาก็แค่ดึงภาพมาต่อกันเฉยๆปึ๊บ เอาไหนเป็นภาพสุดท้ายดี ภาพนี้ดีกว่า ลองเล่นดู อันนี้มันช้าไปใช่ไหมเราก็หดให้มันสั้นๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ขยายหดให้มันสั้นๆนะครับเล่นของเขาอะ หรือไปปรับ speed วิดีโอก็ได้ถ้าแบบ ขี้เกียจหดอย่างเงี้ยทำไปก่อนแล้วไปปรับ speed ให้มันเร็วๆ ส่วนอันนี้มัน stop ค้างหนึ่งอันนะครับลองดูนะครับเนี่ย เล่นปึ๊บ ช้าไป ถ้าว่างค่อยไปปรับ speed เอานี่ผมดึงให้ดู อันนี้ title แบบง่ายๆนะครับสลับภาพ เราทำภาพท่องเที่ยวเราอาจจะ <coughs> ให้มันสลับนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมมันจะค้างอันนึงแล้วซูมใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มมาอีกอันนึง เดี๋ยว copy เลย ขี้เกียจมาวางตรงนี้ ไม่เข้า ลากมาก็ได้ มีหลายเวอร์ชันงง double click ที่ภาพอะครับมันจะมีตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้สอนเนาะ เนี่ยครับ ซูมตัวเนี้ย เราเลือกซูมแบบไหนเนี่ยครับ อาจจะซูมแบบนี้ก็ได้ เอาเร็วกว่านี้อีกช้าไป นี่เป็นเอฟเฟกต์ง่ายแล้วก็ไม่เปลือง mem ด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้พวกนี้เลยนะครับ พวกนี้จะ ใช้ หน่วยความจำเยอะหน่อยพวกเอฟเฟกต์นะ อันนี้แค่เลื่อนภาพเฉยๆ ปึ๊บ ลองดู ปึ๊บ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 อย่างนี้ครับเปลี่ยนแล้วก็ซูมแค่นี้
แต่ครับจะมีที่ปรับหลายๆหลายๆหลายๆรูปเนี้ยเลยให้มันเป็นเวลาเดียวกันหมดเนี้ย ทีเดียวเงี้ยทำไงครับ
เดี๋ยวผมลองดูก่อนเนาะ ไม่รู้เวอร์ชันนี้ทำได้ป่ะนะ ลองคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่มันเป็นม้วนหนังเนี่ยครับเดี๋ยวจะลองคุมดู นะครับว่ามันได้ไหม ปึ๊บเราก็คุมหมดใช่ไหมครับ
ครับ
คุมหมดเลย ปึ๊บ insert แล้วมันไม่มี insert audio property ถ้าเป็นบางเวอร์ชันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูว่า property ไม่ขึ้น
อาจารย์ครับ ตัวเวอร์ชันใหม่จะอยู่ในไทม์ไลน์นะครับในแถบของไทม์ไลน์ ใน storyboard ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ
แต่เวอร์ชันใหม่น่าจะได้เนาะ
ครับ
เวอร์ชันเก่านี่ผมไม่เคย
ผมเพิ่งลองเมื่อกี้ครับ
อยู่ในไทม์ไลน์นะครับลองดู อันนี้ผมเคยเล่นตัว ProShow Gold มันได้
ตัวนี้มันจะเป็น Change Photo Duration ครับ
property ไม่ขึ้นใช่ มันมี edit ตัวอื่นไหมขอดูก่อน <laughs> เมนู edit ก็มีแค่นี้ เนี่ยครับเวอร์ชันเก่า edit มีแค่เนี้ย ไม่น่าจะมีละ เดี๋ยวต้องลองเวอร์ชันใหม่ มันจะมีไหมขอดูนิดนึง มันจะมีกระทั่งว่าเราขี้เกียจเวลาเราทำนำเสนอรูปอะเราคุมหมดแล้วก็สั่ง random effect อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เซตเวลาให้เท่ากันหมด เพราะไม่งั้นนี่เราปวดมือลากเอฟเฟกต์มาวางใช่ไหม
ครับ
เราสั่ง random ไปเลย เดี๋ยวลองเวอร์ชันใหม่ดูนะครับ ได้ถามได้จะได้ได้เทคนิคไปนะครับ มันต้องลองทำเห็นไหมพอลองทำเราจะรู้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้ทำยังไงนะ อันนี้เป็น3ขอลองดูอันเดียวก่อน เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับไม่รู้ใช่ตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยครับ เวอร์ชันใหม่ได้นะครับ เราก็เลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็คลิกขวา ตัวนี้ครับ Change Photo นะครับ Duration คือถ้าเราทำบ่อยๆเราจะคุ้นศัพท์มันคือผมพูดตรงผมก็จำไม่ได้หรอกแต่ผมคุ้นศัพท์มันเฉยๆเพราะใช้หลายอันนะครับ ถ้าภาพสวยและเร็วเนี่ย ProShow Gold นะครับลองไปถ้ามีเวลาลองเล่นดูคล้ายๆกันแต่ ProShow Gold นี่ภาพมันจะสวยเอฟเฟกต์มันจะสวย แต่ ProShow Gold ข้อเสียคือมันไม่รองรับภาษาไทยเวลาเราตั้งชื่อเราต้องตั้งเป็นอังกฤษให้หมด ถ้าภาษาไทยมันจะเป็นตัวหนอนแล้วเราต้องมานั่งจำนะครับไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเข้า My Computer อย่างเงี้ย แต่ ProShow Gold มันข้อเสียคือมันไม่ตอบโจทย์เรื่องวิดีโอเท่าตัวนี้เท่านั้นเอง ถ้านำเสนอนะครับนำเสนอนี่แนะนำ ProShow Gold เลย
เป็นภาพนิ่งนี้ไม่แน่นอน
ใช่เป็นภาพนิ่ง เอฟเฟกต์มันสวยผมชอบโคโชโกแล้วไม่กิน mem ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น1อย่างเงี้ย auto pan zoom เห็นไหมครับ รวดเดียวเลย ถ้าเราทำทีละอันเราต้องมานั่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา อันนี้เป็นซ่อน แต่ถ้าเราขี้เกียจเราก็คุมแล้วก็ เนี่ยครับ มันจะเป็น FX FX ก็คือใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับทำภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว แต่ไม่แนะนำพวกอินโฟกราฟิกที่มันเป็นภาพที่ต้องให้คนอ่านค้างอ่ะ แล้วเขาจะลายตากำลังอ่านไอ้โควิดคืออะไรไปหมดละนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อันนี้มันจะ random นะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งกดให้เมื่อยนะครับ มันก็ไปของมันนะครับ มีอะไรอีก ลองกรุ๊ปดู แต่นี้ยังไม่เคยนะ ลอง ว่ามันจะยอมไหม อันนี้ต้องใส่ทีละช่อง ปึ๊บ อันนี้ผมยังไม่เคยใส่ตัวเนี้ยแบบให้มันสุ่ม หาเมนูไม่เจอนะครับ แต่โคโชโกนี่มันได้อยู่ ไม่รู้ตัวนี้มันได้แบบพอกดปุ๊บมันแยกให้เลยอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องมานั่งใส่เอฟเฟกต์ทีละตัวครับ ไม่ต้องมาหมุนทีละตัว ลากคุมเลยนะครับ แต่ยังทำไม่ได้ มันไม่ยอมนะครับ เนี่ย พอกดปุ๊บมันแตกให้เลย เราคุมอยู่ใช่ไหม เราคุมอยู่ แล้วเราจะใส่เอฟเฟกต์อย่างเงี้ย นะครับ เราต้องมานั่งใส่ทีละตัว <coughs> อ๋อ ผมกรุ๊ปอยู่ ลืม ungroup ก่อน มีหน้า โอเค แยกกลุ่มแล้วครับ ลองอีกรอบ ที่กรุ๊ปไว้ ก็ต้องใส่ทีละตัวอยู่ดี อ๋อ มันสั้นไป เดี๋ยวขอยาวๆ อ่ะ สั้นไปใช่ไหม duration นะครับ 5 เท่ากันหมดเลยนะครับ ลองดู เนี่ย มันไม่ยอม แต่ถ้ามันสุ่มได้แต่ละอันเนี่ย เราไม่ต้องมานั่งใส่ทีละอันอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องมานั่งใส่เอฟเฟกต์พวกนี้ทีละอัน อันนี้เขาให้ถึงกี่โมง 4 โมงครึ่งใช่ไหมหรือว่า4 โมง
4 โมงค่ะ
4 โมง อ๋อ เดี๋ยวหลายคนจะกลับบ้าน
4 ถึง 5 โมงก็ได้ครับ
เลยมา 14 นาทีแล้วนะครับ